ลืมอัดคลิปเลย สวัสดีท่านผู้ชมหน้าตาดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม HOK อีกเช่นเคย คลิปนี้อยู่กับม่อจื้อ เป็น mage ตัวที่ผมไม่ถนัดเลยนะครับ เป็นกิลเดอร์ใน ROV นะ โอ้โห แล้วฝั่งตรงข้ามดูดิ ทั้งแก๊กทั้ง ทั้งตาจีอ่ะ ทั้งวีล่า ตาจีก็คือวีล่านะครับ ตัวเต็งบุเรงนองเลยอ่ะ มันเป็นยังไง อ๋อ มันตีเก็บ stack นี่หว่า ตีเก็บ stack สามทีแล้วจะจะผลักเหรอ ผมไม่เคยเล่นกิลเดอร์นะครับ แต่รู้ skill อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องเก็บ stack อย่างนี้ด้วย เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้จัก ตาแรกเขาเพี้ยวได้ปะล่ะ หนีก่อนหนีก่อน อันแน่คิดว่าผมจะไปตรงกลางเหรอ สานิตฟาร์มนะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะชื่อภาษาจีนอะ เอาอยู่แล้วไปไหนแล้วล่ะ เอาเพื่อนไปซะแล้ว ไปเร็ว ให้ไว มี skill วิ่งไวป่ะเราอะ ต้องมีดิ ชอกกับมันมัน โอ้โห skill ผิด ขอนี่แหละ <laughs> ลาดฟาร์มซะด้วย อ๋อ ขอ mage เลยนะครับ ตอนนี้เขาเอาไปซับกันได้นะ เห็นใน อาร์ วี ซับกัน เกมตึงๆยังไงไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมันสองสองเนี่ย นี่มันก็ไม่ค่อยตึงหรอก มันเพิ่งจะแบบไม่สามนาทีเลย น่าจะจบไวอยู่นะครับ นี่ไง skill อาจจะช้าช้าแต่ว่าแรงนะบอกเลย skill นี้ ผมจะอัพนำเลยดีกว่า อะไรล้น อย่าล้นนี่ไง เจ็บอยู่นะน่ะ เฮ้ยลิงลิงเฮ้ยหลอกหลอกหลอก หลอกแล้วผลัก หลอกแล้วดัน หลอกแล้วปล่อยพลังขึ้นเต่า ม่อจื้อทำไมเป็นหุ่นยนต์นะ ในวรรณคดีจีน เอ้ย ในตำนานจีนนะ ไม่ใช่วรรณคดี ตำนานของจีน ม่อจื้อคือ คือใครครับ ตัวนี้ คนนี้ผมไม่รู้นะ ม่อจื้ออะ เหมือนไม่คุ้นเลยอะ แต่คุ้น คุ้นชื่ออยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าคือใครนะ พุ่งไป โอ้โห พลาดเลยครับ จะกักขังเธอไว้ อันนี้ยังไม่เข็ดเหรอเนี่ย ยังไม่เข็ดเหรอ โอ้โห damage ไม่พอ ไหวเปล่า ลุมลิงอ่ะ อ้าว มันไม่ลุมลิง <laughs> มันตีนก มันตีไก่ โอ้โห แล้วปล่อยเพื่อนตายดูใจคอ โอ้ยแล้วนี่มันซุ่มอยู่ราวอยู่นานแล้วเนี่ย ให้เอาให้หมดนะเฮ้ย เออ ให้สมกับที่ไปตีแอบไปตีนกตีไก่มา เออ โอ้โห ปล่อยเพื่อนตาย เป็นคนไทยนี่ ถ้าเป็นคนไทยเล่น อาร์ วี นี่โดนด่าแล้วในฟาร์มเนี่ย โดน โดนคนที่ยืนเลนด่าแน่นอนเลยผมว่า ไม่มาช่วยนะครับ แล้วฟาร์มก็จะบอกว่า มึงแหลมเอง <laughs> ประมาณนี้ มึงแหลมเองอะไรเงี้ย มึงก็เห็นอยู่กูตีนกอยู่ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ สกอร์เรานำแล้วนะจ๊ะ หกสาม ได้อยู่ น่าจะชนะนะครับ แต่ว่าเลนล่างโดนกดอีก อื้อหือ carry เราสู้ carry เขาไม่ได้แน่นอนนะ ตัวนั้นมันเก่ง โจ๊กเราไม่ไหวอะ่ะ มันจะตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย นี่ไงล่ะ เจ็บอยู่ไหม เอาลิงเหรอ ตามแท้งไปนะครับ ตามมันไป สิงสู่ ปักโอ้ว้าว ปัก อือหือ ว้าวอีก สองดอกติด ตีไม่โดน <laughs> skill ไม่โดน โอ้โห แล้วล่างมาเลย โอ้ย คุณก็หิวเกิน คุณก็หิวเกินไป มาเอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ย บางๆเนี่ย แฮร์รี่เนี่ย พอหนุ่มไปซะแล้วเนี่ย ฟาร์มต่อ อ๋อเมื่อกี้เขาจะเอา mage นะครับ mage เขาระมัดระวังตัว แต่ว่าไม่รอดแล้วล่ะ ตีสามที อย่างนี้ออกตีไวได้ไหมเนี่ย ตีสามทีแล้วผลัก ตีสามทีแล้วผลัก มีว่าชิ อ๋อ มันมีอยู่ในของเวทอะ ตีไวอะ เฮ้ย โอ้ยมันดูดแล้ว เดี๋ยวรอ skill ผมก่อน ปักเขาให้ โอ้ย ไม่สะทกสะท้าน ไม่แม้แต่จะคัน <laughs> damage ผม ผมว่ากิลเดอร์แรงกว่าวะ บอกตรง บอกตรงๆ อันนี้ก็บอกออกของ mage แล้วนะ ผมเล่นเจอกิลเดอร์ sup ยังปล่อยพลังแรงกว่านี้เลยอะ จึกเขาให้ โอ้โห พลาดแล้วครับ ความแตกเลยไหม เฮ้ย ขังมัน ขังมัน ฝากไว้ในกายเธอ ขังสองลุมหนึ่ง อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ซับตะไคร้ แล้วเป็นกำลังใจให้ด้วย อยู่ห่างๆอย่างโอ้โหจะดึงนั่นไง แม่นยิ่งกว่าหมอดูก็กูนี่แหละ <laughs> ขออภัยนะครับหยาบด้วยครับ จึกเขาให้ โอ้ยทำไมไม่โดนนะ
Your team has destroyed a turret.
เล่นสบายๆนะครับ แมตช์นี้ เอาละครับ ลิง ลิงใหญ่เป็นอย่างนั้น เอาเพื่อนดึง เดี๋ยวสตันให้ โอ้ สตันไม่อยู่ เฮ้ย skill ผม stun เอ่อ แก๊กไม่ได้ว่ะ ปกติแล้ว stun สถานะการดูดมันจะต้องยกเลิกดิ ใช่ไหม แต่ดูเหมือน skill เราจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราพุ่งเข้าไปล็อก ล็อกคองคอย ล็อกคองคอย แล้วดูด แล้วโดนเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ kill damage ไม่จัดจ้าน เอาได้อยู่นี่หว่า ได้อยู่ ตาลาย อะไรลิงอะไร เฮ้ย ผมกด skill ไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อย ว่าจะไม่ตายซะหน่อย เอาเพื่อจบได้เลยเนี่ย เขาตายสี่ เรียบร้อยเลยครับ เหลือ carry หงอยๆอยู่ตัว ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้โห ดูป้อมดิ เลือดยุบอย่างกับน้ำอ่ะ โอ้โห ป้อมนี้คือสุดยอดแล้วอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ